กินเสาวรสเหรอ อร่อยไหมอ่ะแล้วองุ่นมามาไม่เอาแล้วเหรอองุ่นไม่กินแล้วเสาวรสเยอะจ้ะอุ้ยให้มามาเหรอ
อ
ขอืบคุณค่ะ
ม
ใจดีจังเลย
ไหนของป๊าป๊าล่ะ
ไหม
ขอป๊าป๊าด้วยเอาให้ป๊าป๊าอันนึง
อันไหนให้ป๊าป๊าให้ป๊าป๊าชิ้นหนึ่งอันไหนคะ ของป๊าป๊าอันไหน
เอาให้อันไหน เอาป๊าป๊าให้อันเนี้ย
อันนี้มัน
มันหมดแล้ว เอาอันใหม่
ของป๊าป๊าหมดแล้วเอาอันใหม่
เอาอันใหม่
อันอันสวยๆให้ป๊าป๊าอ่า อันนี้เหรอโอเคมีน้ำใจ
ขอบคุณค่ะ
แบ่งปันแบ่งปัน
อายุ ให้ป๊าป๊าด้วยอายุครับ ให้ป๊าป๊าหน่อย ให้ป๊าป๊านิดนึงป๊ากินด้วย อืมอร่อยมาก
อื้อหือ ทำไมป๊าป๊าไม่ตักกินเอง
ไหน ตามป๊าป๊าหน่อย
แย่งไอยูทำไม
โอ
อื้ม แบ่งปัน โอ้ยมันอร่อยมาก ๆ เลยใช่ไหมอ้ายหมามาเปรี้ยวจัง
เปรี้ยวสุดๆอายุมกินได้ไงวะ
อ้ำเอาแล้วองุ่นไม่กินแล้วใช่ไหมเนี่ย แล้วเอาไหนเผื่อไป
อืมองุ่นตกกระป๋องหมดแล้วเห็นไหม
เออ แล้วเมื่อกี้กินองุ่นไปตั้งเยอะ
บอกแล้วป๊าป๊าปอกสับปะรดองุ่นตกกระป๋องแน่นอน
อายุอายุกินแบบเพียวๆเลยนะ ไม่ใส่เกลือไม่ใส่อะไร เปรี้ยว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 องุ่นไหมองุ่นไหมไม่เอาจะเอาแต่เสาวรสอ้ายอายุหน้าตาไม่มีอะไรเลย ไม่เปรี้ยวไม่อะไรเลย โอ้โห.